ใบเตยสุธีวรรณเปิดใจทั้งน้ำตา เครียดหนักซึมเศร้าต้องกินยาจิตเวชทุกวัน ยอมรับเคยคิดสั้นเพราะทนไม่ไหวกับชีวิตที่เจอ ใบเตยสุธีวรรณหรือที่รู้จักกันในชื่อใบเตยอาร์สยามนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตากลางรายการแฉ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ดีเจแมนพัฒนพลสามีของเธอ ได้ออกมาแฉว่า มีคนในวงการบันเทิงเรียกเงินจากเขาและใบเตย รวมกันเป็นจำนวน 14 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือให้พ้นคดี Forex3D แต่สุดท้ายกลับไม่เป็นความจริง ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยเฉพาะการพุ่งเป้าไปที่ฟิล์มรัฐภูมิว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ อย่างไรก็ตาม ใบเตยยืนยันว่าเธอไม่ได้มีการพูดคุยกับฟิล์มเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว และไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ เพราะมันส่งผลกระทบต่อจิตใจของเธออย่างมาก ใบเตยเปิดเผยว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอรู้สึกเครียดและกดดันมาตลอด เพราะเธอเป็นโรคซึมเศร้าหนักมาก และหลังจากที่ออกจากเรือนจำ เธอยังคงต้องรับประทานยารักษาทางจิตเวชทุกวัน เธอยอมรับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต เพราะเธอต้องเผชิญกับความสูญเสียและการพลัดพรากจากครอบครัว เธอเล่าว่าตั้งแต่วันที่แตงโมลิดาเสียชีวิต จากนั้นพี่สาวอีกคนก็มาเจอคดีเดียวกัน และสุดท้ายก็มาถึงตัวเธอ เธอต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ ต้องพลัดพรากจากลูก แถมน้องเขยก็มาตาย มันเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของชีวิต เธอยอมรับว่า เคยมีช่วงหนึ่งที่หมดหวังกับชีวิตจนถึงขั้นคิดว่า ถ้าตายได้เธอก็อยากตายไปเลย มันเป็นความรู้สึกที่เกินจะรับไหว เพราะไม่ว่าเธอจะพยายามเข้มแข็งแค่ไหน ชีวิตก็ยังคงมีอุปสรรคและปัญหาถาโถมเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ใบเตยยังพูดถึงชีวิตในเรือนจำว่า เธอต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่กดดันและโหดร้ายมาก มีคนมากมายที่พยายามเข้าหาเธอโดยอ้างว่าจะช่วยเหลือ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่ามีหลายคนที่หวังผลประโยชน์จากเธอมากกว่าที่จะช่วยเหลือจริงๆ เธอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวและไม่อยากจดจำ เธอยืนยันว่า เรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอไม่ใช่แค่การเข้าไปอยู่ในเรือนจำเท่านั้น แต่มันยังมีสิ่งอื่นที่ทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอเหมือนตกลงไปในหลุมลึกที่ไม่มีทางปีนขึ้นมาได้ เกี่ยวกับประเด็นที่ดีเจแมนออกมาเปิดเผยว่า มีคนในวงการเรียกเงินจากพวกเขา ใบเตยบอกว่า เธอไม่เคยโทษใครเลย เพราะเธอมองว่ามันคือวิบากกรรม ที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอยอมรับว่า สิ่งที่เธอเผชิญมันเลวร้ายมาก เจอหลายเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตพังทลาย เธอบอกว่าการต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำไม่ใช่แค่เรื่องของการเสียอิสรภาพ แต่มันเป็นการต้องพรากจากคนที่รัก ต้องอยู่ในสถานที่ที่เธอไม่คุ้นเคย ต้องต่อสู้กับความรู้สึกหวาดกลัวและความเครียดที่สะสมมากขึ้นทุกวัน เธอเล่าว่าตอนที่เธอโดนคดี เธอต้องขายของแทบทุกอย่างที่มีอยู่ เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในคดีและเลี้ยงดูครอบครัว เธอบอกว่าทุกวันนี้ของแทบไม่เหลือแล้ว เพราะต้องนำไปขายหมด เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ และตอนนี้เธอก็ยังต้องเดินทางไปทำงานเอง เพราะกำไลEM ที่เธอต้องสวมใส่ไม่สามารถขึ้นเครื่องบินได้ เธอจึงต้องขับรถไปเล่นคอนเสิร์ตเองทุกที่ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็ตาม แม้ว่าชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยปัญหา แต่สิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังรู้สึกมีความสุขคือการร้องเพลง เพราะมันเป็นสิ่งที่เธอรักและทำมาตลอดชีวิต เธอบอกว่าถ้าไม่มีงาน เธอจะรู้สึกดาวและซึมเศร้ามาก ทุกคนรอบตัวเธอจึงอยากให้เธอมีงานทำอยู่ตลอด ใบเตยยังพูดถึงอาการป่วยของตัวเองว่า เธอมีปัญหาทางสุขภาพจิตที่หนักมาก และทุกวันนี้ยังต้องได้รับการรักษาอยู่ตลอด เธอยอมรับว่า อาการของเธอหนักถึงขั้นที่ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เลย เพราะหากอยู่คนเดียว เธอจะคิดมากและบางครั้งก็คิดถึงเรื่องการจบชีวิตตัวเอง เธออยากขอบคุณยี่ห้อหลุยส์สุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ที่ให้โอกาสเธอได้กลับมาทำงานในวงการอีกครั้ง เธอบอกว่าตอนที่เธอออกจากเรือนจำ เฮียฮ้อบอกว่าอยากให้เธอกลับมาทำงาน หาเงินเลี้ยงตัวเอง เธอรู้สึกขอบคุณมาก เพราะเธอเองก็ไม่อยากให้ใครมาสงสาร เธออยากพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเธอมีความสามารถจริงๆ เธอยังเล่าถึงความรู้สึกในวันแรกที่ได้กลับมาขึ้นเวทีครั้งว่า มันเป็นความรู้สึกที่แปลกมาก เพราะเธอไม่ได้ร้องเพลงมานานหลายเดือน แต่พอได้ขึ้นเวที เธอกลับสามารถจำเนื้อร้องและท่าเต้นได้เองโดยอัตโนมัติ ซึ่งเธอรู้สึกว่ามันเป็นเพราะการร้องเพลงคือชีวิตของเธอ และมันคือสิ่งที่เธอรักมากที่สุด แม้ว่าตอนนี้ชีวิตของเธอจะยังเต็มไปด้วยปัญหา แต่เธอบอกว่าตัวเองต้องเข้มแข็งและพยายามก้าวต่อไปให้ได้ เธออยากให้ทุกคนเห็นใจและให้โอกาสเธอได้เดินหน้าต่อไป เพราะเธอเชื่อมั่นในความยุติธรรม และเชื่อว่าสักวันหนึ่งความจริงจะปรากฏ และเธอจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่า เธอไม่ใช่คนอย่างที่ถูกกล่าวหา